พูดกันถึงเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรด้วยร้อยเอกธรรมนัสด้วยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาปรากฏว่าเรื่องที่มีการพูดถึงกันว่าเป็นประเด็นวาทกรรมนายกหนึ่งนายกสองนายกสามคนสองคนสามคนว่าไปว่ามาจนกระทั่งวันก่อนเนี่ยนะคะ คุณเศรษฐาทวีสินนะคะไปเยี่ยมคุณทักษิณนะคะที่บ้านผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องของว่าเอ๊ะมีเรื่องของการปรับครม.หรือเปล่าพอมีประเด็นเรื่องของการปรับครม.มาต่อเนื่องในวันนี้ปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะคะ อยู่ๆเนี่ยมันเกิดมีประเด็นข่าวผุดกันขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการปรับครม.คนที่ถูกผู้สื่อข่าวถามก็คือร้อยเอกธรรมนัสเจ้าตัวก็เลยบอกว่าไม่ได้ข่าวเลยนะว่าจะมีชื่อตัวเองเนี่ยถูกปรับออกจากครม.แล้วก็ยืนยันว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือข่าวจริงเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะพร้อมกับบอกว่าการปรับตำแหน่งนั้นนะคะเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้ให้สัมภาษณ์ถึงการปรับตำแหน่งคณะรัฐมนตรีว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นจะมีการปรับหรือไม่ผู้สื่อข่าวตั้งคำถามขึ้นมาร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่ทราบเลยเพราะเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีส่วนที่มีกระแสข่าวในกระทรวงเกษตรว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นอาจถูกปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรีเจ้าตัวก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่ท่านนายกผมไม่ได้ข่าวพร้อมกับหันมาพูดกับสื่อมวลชนว่าการข่าวดีนะอ่านะคะหันมาชมหรือเปล่าเนาะสื่อมวลชนก็เลยตอบกลับมาบอกว่าอ๋อเนี่ยค่ะก็เพราะว่ามีทีวีบางช่องเนี่ยเขาออกข่าวมานะคะจากนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็เลยตอบกลับไปว่าใครจะรู้ดีเท่าพี่นะนะคะก็เจ้าตัวนั่นแหละนะคะใครจะรู้ดีเท่าพี่มีแต่ข่าวลือแต่ข่าวจริงน่ะอยู่ที่นี่นะท่านก็เลยพูดอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ชัดเจนนะสำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะว่านั่นคือข่าวลือข่าวจริงอยู่ที่นี่ก็คือคนที่คุณสัมภาษณ์นั่นแหละ